คลิปนี้นะคะเป็นเรื่องราวตัวตนของชาวเลขเก้าทุกคนเนี่ยนะคะมี personal number เกิดจากวันที่เกิดแล้วถ้าใครมีเลขสองหลักก็ต้องบวกให้เป็นเลขตัวเดียวด้วยนะคะเลขเก้าแปลว่าเจริญก้าวหน้าเลขเก้าแปลว่าเกียรติยศนะคะจำไว้เลยว่าเลขเก้าเป็นดาวเกียรติยศคนที่มีเลขเก้าส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรีถือยศถือเกียรติของตัวเองนะคะไม่ค่อยยอมให้คนดูหมิ่นลบหลู่เกียรติของตัวเองได้หรอกนะคะและก็เป็นคนที่จะไม่ยอมทำอะไรที่มันแย่ๆไม่ดีให้คนอื่นเขาว่าได้ อาจจะค่อนข้างเย่อหยิ่งถือตัวแต่ในขณะเดียวกันค่ะใครมาขอความช่วยเหลือชาวเลขเก้าพร้อมที่จะเป็นเสนาธิการพร้อมที่จะคิดให้วางแผนให้แต่จะให้เขาไปลงมือทำด้วยน่ะไม่ใช่นิสัยของชาวเลขเก้านะคะ